วันนี้เราสองคนพาเดินทางมายังศาลเจ้าแม่ทับทิมบางมดค่ะ ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ ในกรุงเทพมหานครนี้เอง ตั้งอยู่บนเลขที่ 39 อนามัยงามเจริญ 25 แยก 4 ท่าข้าม บางขุนเทียน กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ การเดินทางในสมัยนั้นนะคะ ก็จะเดินทางโดยทางเรือกันซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่เมื่อเป็นปีปัจจุบันนะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยค่ะ ข้อมูลเดิมนะคะ จากต้นกำเนิดเจ้าแม่ทับทิมก็มีประวัติจากการบอกเล่านะคะ สืบเนื่องต่อกันมาค่ะ ปรากฏเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นค่ะ ประมาณระหว่างปีพุทธศักราช 2009 ถึง 2082 ซึ่งในระหว่างรัชสมัยนี้เองนะคะ เจ้าแม่ทับทิมก็ได้รับการยกย่องและแต่งตั้งให้เป็นเทพยุดา แห่งความเมตตากรุณา ช่วยคุ้มครองมวลมนุษย์ให้พ้นจากสรรพภัยและขจัดความทุกข์ยากทั้งมวล การต่อมาจวบกระทั่งปลายราชวงศ์เหมิง ต่อต้นราชวงศ์เซ่ง ประมาณปีพุทธศักราช 2167 หรือ 379 ปีมาแล้ว ที่เกาะไหหนำ เขตบนเซี่ยว แขวงหนำให้ มีหมู่บ้านชื่อตุ้ยบวย ณ ที่นี้เองมีครอบครัวชาวประมงที่ยากจนครอบครัวหนึ่ง หัวหน้าครอบครัวแซ่พัว เป็นบุคคลที่ขยันขันแข็งมัธยัสถ์นิสัยซื่อสัตย์สุจริต อาชีพหลักที่ยึดเป็นประจำคือ เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวนั่นคือออกหาปลาในตอนกลางคืน คืนหนึ่งทะเลเงียบ ท้องฟ้าโปร่งดวงดาวสุกสกาวสดใส เหมาะที่จะเป็นคืนแห่งการพักผ่อนและชื่นชม แต่เขาก็ยังคงต้องนำเรือออกหาปลาเหมือนเช่นเคยทุกๆวัน โดยมีแหทำเป็นช้อนผูกติดไว้กับหัวเรือนานๆจะยกขึ้นดูสักครั้ง ทว่าในคืนนี้ไม่ว่าจะพายทวนน้ำหรือพายเข้าหาฝั่งทุกครั้งเมื่อยกช้อนขึ้นดูก็ไม่ปรากฏว่ามีปลาติดเลยแม้แต่ตัวเดียว ทำให้เขาเกิดความผิดหวัง ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ยอมหมดหวังค่ะ เขาพยายามอีกครั้งในคราวนี้พายเรือออกไปนอกฝั่ง คะเนว่าไกลที่สุดแล้วก็เร่งฝีพายลากช้อนมุ้งเข้าหาชายหาดในทันที ซึ่งมั่นใจว่าครั้งนี้คงไม่ผิดหวังเป็นอย่างแน่นอน เพราะมีความรู้สึกว่ามีสิ่งของติดอยู่ภายในช้อนหัวเรือจนทำให้ต้องยกออกแรงพายมากยิ่งขึ้น และเขาก็มั่นใจนะคะว่าอย่างไรเสียต้องมีปลาตัวใหญ่หรือฝูงปลาจำนวนมากอยู่ในช้อนหัวเรือนั้นแน่นอน เขาเริ่มยิ้มออกมาและเร่งเรือให้ถึงฝั่งเร็วขึ้น เมื่อยกช้อนดูกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่อยู่ภายในก้นช้อนแหนั้นเป็นเพียงท่อนไม้ท่อนหนึ่งธรรมดานั่นเอง ด้วยความโมโหและผิดหวังอย่างมาก เขาจึงเหวี่ยงท่อนไม้นั้นไป กับน้ำลอยไปไกล จึงหันกลับมาตกแต่งช้อนเพื่อลองใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้เขาเห็นช้อนแหทวนน้ำอีกครั้ง พร้อมทั้งนึกถึงฟืนเกลือข้าวปลาอาหารของครอบครัวในวันรุ่งขึ้น และยังคิดไม่ออกว่าถ้าเขาไม่ได้ปลาในวันนี้แล้วจะทำอย่างไรกับในวันพรุ่งนี้ ในขณะที่เขาเห็นช้อนแหและคิดกังวลอยู่นั่นเอง พลันก็มีลมปะทะเข้าที่หน้าเขาวูบหนึ่ง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เขายกช้อนนั้นขึ้นมา สิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาและประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งคือ ไม้ท่อนนั้นเข้ามาอยู่ในช้อนอีกเช่นครั้งที่ผ่านมา ด้วยความโมโหสุดขีด เขาจึงเหวี่ยงท่อนไม้แล้วช้อนไปบนชายหาดอย่างไม่ใยดีเพียงชั่วครู่ เขาคิดขึ้นได้ว่าไม้ท่อนนั้นที่เขาเหวี่ยงไปทางน้ำไหลลง แต่ไฉนเลยจึงทวนน้ำกลับเข้ามาอยู่ในช้อนแหของเขาได้อีก ดังนั้นเขาจึงรีบขึ้นฝั่งพร้อมพินิจพิจารณาไม้ท่อนนั้น ด้วยความมหัศจรรย์ใจ แต่จะด้วยความประหลาดหรือมหัศจรรย์อย่างไรก็ตาม เขาก็ได้แต่เพ่งท่อนไม้พร้อมถอนใจนึกถึงความอาภัพอับวาสนาของตน ส่วนภายในจิตใจเขาก็เฝ้าแต่คิดถึงเหตุใดไม้ท่อนนี้จึงไหลทวนน้ำขึ้นมาได้ และก่อให้เขาเกิดความผิดหวังเช่นนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจอะไรมากขึ้น จากความงงและไม่เข้าใจในเหตุผลนี้เอง ได้สร้างความท้อแท้และหมดหวังแก่เขา เมื่อคนเรานะคะหมดหวังสิ่งหนึ่งที่จะปรากฏขึ้นในดวงจิตนั่นก็คือสิ่งลึกลับ ซึ่งไม่มีผู้ใดอธิบายได้ เขาจึงค่อยๆสงบสติอารมณ์ดับความโมโหในจิตใจด้วยการภาวนาบนบานศาลกล่าวต่อไม้ท่อนนั้น โดยเสมือนหนึ่งว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ อันตัวข้าพเจ้าตั้งแต่เกิดมาจนป่านนี้ยังไม่เคยเห็นท่อนไม้ใดที่จะมีอภินิหารลอยทวนน้ำได้ ฉะนั้นหากท่านศักดิ์สิทธิ์จริงและมีศักดานุภาพจริง ก็ควรจะให้ความสงสารและช่วยให้ตัวข้าผู้อยู่ในความระทมให้พ้นห้วงทุกข์นี้ด้วยเถิด โดยตัวข้าขอสัญญาว่าก่อนรุ่งแจ้งของวันพรุ่ง ถ้าข้าสามารถหาปลาได้เต็มช้อนแห ข้าจะระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงการุณแก่ตัวข้าพเจ้า ด้วยการนำท่านกลับไปแกะสลักเป็นเทวรูป เจ้าแม่ พร้อมกับจะทำการกราบไหว้บูชาบวงสรวงทุกค่ำเช้า หลังจากได้กล่าวบนบานแล้ว เขาจึงค่อยๆประคองอุ้มท่อนไม้นี้ไปประดิษฐานไว้ณหัวเรืออย่างทนุถนอม พร้อมทั้งรีบนำเรือดันช้อนแหมุ่งหน้าทวนน้ำขึ้นไปอีกครั้ง คล้ายกับปาฏิหาริย์ครั้งนี้ภายในช้อนแน่นขนาดไปด้วยปลานานาชนิดทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ จากนั้นเขานำเรือดันช้อนแหอีกเพียง 2-3 ครั้ง ท้องเรือของเขาเต็มไปด้วยปลานานาชนิดนะคะทำให้เขาปลาบปลื้มปิติดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ประจวบกับเสียงไก่ขันนะคะ ในตอนเช้าแสงสีทองของขอบฟ้าเวลาอรุโณทัยค่ะ ก็ทำให้เขานะคะดีใจและเป็นหัวเรือมุ่งกลับบ้านในทันที เขากลับมาบ้านนะคะ ด้วยความสุขใจและอิ่มเอมในอภินิหารของไม้ท่อนนั้นค่ะ ที่ทำให้คำอธิษฐานของเขาสำเร็จผลตามคำที่วิงวอนไว้ เมื่อถึงบ้านนะคะ หลังจากเก็บเครื่องใช้ในการจับปลาเข้าที่เข้าทางแล้ว เขาก็ไม่ลืมที่จะนำท่อนไม้นั้นไปวางไว้ในที่อันควรเหมาะ ต่อจากนั้นนะคะ เขานำปลาที่จับได้ลำเลียงสู่ตลาดเพื่อนำไปขายค่ะ และแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง ราคาปลาในตลาดวันนั้นสูงขึ้นกว่าเดิมถึง 3 เท่า เพราะวันนี้ปลาในตลาดมีน้อยมากนะคะ ทำให้เขายิ่งได้สำนึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะปาฏิหาริย์ของท่อนไม้ศักดิ์สิทธิ์อย่างมิต้องสงสัย ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาบุคคลแซ่พัวผู้นี้ก่อนจะนำเรือออกทะเลเพื่อจับปลา เขาจะต้องทำการเซ่นไหว้ขอพรจากท่อนไม้นั้นก่อนเสมอ และทุกครั้งเขาก็จะพบแต่ความสำเร็จสมหวัง เงินทองเริ่มมีการสะสม อาหารยาเครื่องนุ่มห่มและที่อยู่อาศัย ก็ไม่เป็นปัญหาสร้างความหนักใจให้แก่เขาและครอบครัวอีกต่อไป เมื่อระยะเวลาผ่านไปถึง 6 เดือนค่ะ การทำมาหาเลี้ยงชีพนะคะ ด้วยการจับปลาของคนแซ่พัวนะคะ ก็ได้สร้างความเจริญสุขสบายค่ะ จนทำให้เขากลายเป็นผู้มีอันจะกินในถิ่นฐานละแวกนั้นนะคะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาลืมไม่ได้คือหากทุกอย่างดำเนินไปอย่างเช่นนี้ทุกวัน ขอเวลาอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น เขาก็คงสามารถจะนำไม้ศักดิ์สิทธิ์ท่อนนี้ มาแกะสลักเป็นองค์เทวรูปเจ้าแม่ พร้อมทั้งสร้างศาลให้วิญญาณเจ้าแม่สถิตได้สมกับที่เขาบนไว้ในค่ำคืนนั้น ถึงแม้เขาจะได้ตั้งปณิธานไว้เช่นนั้น แต่การจับปลาอย่างได้ผล เงินทองที่ไหลมาเทมาทำให้เขาหลงลืมไปว่า จนแล้วจนรอดการแกะสลักองค์เทวรูปเจ้าแม่ และการสร้างศาลก็ยังมิได้เริ่มดำเนินการแต่ประการใด จนกระทั่งค่ำคืนของวันหนึ่ง เขารู้สึกอ่อนเพลียและง่วงนอนนะคะ จึงทำการพักผ่อนหลับไป ในขณะที่ใกล้จะหลับนั่นเองค่ะ เขาเคลิ้มฝันไปว่าเขาได้ล่องลอยไปณสถานที่แห่งหนึ่ง ธรรมชาติสวยงามนะคะ บนท้องฟ้าดาดาษไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ สายธารที่ไหลเอื่อยๆอยู่เบื้องหน้า น้ำใสสะอาดพริ้วไปตามสายลม สร้างความประทับใจและเพลิดเพลินให้เขาจนสุดที่จะบรรยายได้ ทันใดนั้นเอง ก็มีสายฟ้าแลบสว่างวาบขึ้นเหนือสายน้ำนั้น พร้อมกับปรากฏร่างของหญิงสาวรูปงามสง่า เดินตรงเข้ามาหาเขา พร้อมกับยกมือทั้งสอง เกาะกุมมืออยู่เหนือ อกเป็นเชิงคารวะ ท่านผู้เฒ่าแซ่พัว เจ้าแม่ให้มาเชิญท่านไปยังวังที่ประทับ มีเรื่องจะปรึกษาด้วย คำเชิญที่มิได้คาดคิดมาก่อนทำเอาผู้เฒ่าพัวตกตะลึง ยืนอยู่กับที่ด้วยความงงงัน ยังมิทันจะได้ตอบรับหรือปฏิเสธคำเชิญนั้นดวงตาของเขาก็พร่าขึ้นมาอีกครั้งด้วย สายฟ้าที่ดูเหมือนจะแรงกว่าครั้งแรกสว่างวาบขึ้นเป็นครั้งที่สอง ครั้นแล้วร่างกายของเขาก็ไร้น้ำหนักล่องลอยตามนางผู้นั้นไป กว่าจะได้สติก็ปรากฏว่าเขาได้มายืนอยู่หน้าแท่นบัลลังก์อาสน์ที่ประดิษฐานด้วยทองคำฝังเพชรและอัญมณีสวยงามตระการตา ณ บนแท่นนั้นเองมีเจ้าแม่ทองเสื้อคลุมลายมังกร ประดับด้วยมงกุฎเพชรเป็นรูปนกหงส์และมีฉลองพระบาทสีแดงปักลวดลายด้วยดิ้นทองและเงินเป็นรูปดอกไม้ ประทับอยู่บนแท่นบัลลังก์อาสน์โดยดวงพระพักตร์ที่อ่อนละมุนนุ่มนวลเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มที่อิ่มเอม แสดงถึงความเมตตาปราณี
ผู้เฒ่าผัว ยังจำถึงคำบนบานที่ท่านเคยอธิษฐานได้หรือไม่ ส่วนการตอบสนองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคำขอก็ให้อยู่แล้วอย่างเสมอต้นเสมอปลายเสมอมา ทว่าสิ่งที่เจ้าจะต้องแก้บนเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที โดยจะแกะสลักไม้ท่อนนั้นให้เป็นรูปเจ้าแม่ พร้อมทั้งสร้างศาลที่ประทับเพื่อเป็นการกราบไหว้บูชายังมิได้เริ่มเลย ฉะนั้นเมื่อเจ้ากลับไปแล้วให้เริ่มได้
ศาลถึงจะเล็กและแคบก็สามารถใหญ่ได้ในอนาคต ศาลไม่ต้องสวยไม่ต้องงาม ไม่เป็นที่ประทับใจก็จะสวยงามได้ในอีกไม่นานนี้ ทั้งนี้เพื่อจะได้เป็นเครื่องแสดงถึงเดชบารมีของเจ้าแม่ และเป็นที่พึ่งพิงแก่ปวงชนที่ทุกข์ยาก อันนับเนื่องต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ชาวประมงแซ่พัวผู้นี้หลังจากได้ฟังคำอรรถาธิบายจากเจ้าแม่จนสิ้นถ้อยความแล้ว รู้สึกว่าตนเองยังเป็นหนี้พระการุณของเจ้าแม่ดุจดั่งขุนเขา จึงรีบคุกเข่าขกศีรษะลงกับพื้นพลางเอ่ยขึ้นว่า ขอบพระคุณในความการุณของเจ้าแม่ ข้าจะรีบกลับไปปฏิบัติกิจที่คั่งค้างนี้ทันทีที่เขากล่าวจบลง พลันสายฟ้าสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างสลายหายไปหมดสิ้น เขาตกใจตื่นจากภวังค์คืนสู่ความปกติ ย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในความฝันเมื่อครู่นี้ เขาตัดสินใจนำเงินทองที่เก็บหอมรอมริบไว้ออกมาเพื่อดำเนินการแก้บนตามที่บนบานไว้ และเพื่อเป็นการเซ่นสรวงแด่เจ้าแม่ผู้โอบอุ้ม
และเมตตาแก่เขาตลอดมา และแล้ววันนั้นตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10
ตรงกับเดือน 12 ทางจันทรคติของไทย ณ ทุ่งกว้างของหมู่ตุ้ยบ๊วยก็มีศาลของเจ้าแม่ตุ้ยบ๊วยบังเกิดขึ้น มีพิธีเบิกพระเนตรเชิญพระวิญญาณของเจ้าแม่มาประทับเพื่อคุ้มครองประสิทธิ์ประสาทแก่ปวงชน พร้อมทั้งสรรพสัตว์ที่ทุกข์ยากและอำนวยความสำเร็จให้บังเกิดแก่ผู้ที่วิงวอนร้องขอ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ และในคืนวันพิธีนั่นเอง เขาได้จัดสุราอาหารเชิญแขกเหรื่อญาติมิตรมาร่วมโดยถือว่าสุราคือน้ำอมฤตและอาหารคือเครื่องทิพย์ที่ยังความสุขความเจริญความสำเร็จให้บังเกิดแก่ผู้มาร่วม เขาถือโอกาสเล่าเหตุการณ์ในอดีตที่ได้เกิดขึ้นให้ทุกคนได้ทราบ และกำหนดเอาวันพิธีนี้เป็นวันกำเนิดของเจ้าแม่ตุ้ยบ๊วย ซึ่งสืบเนื่องมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ขอขอบคุณที่มาจากวารสารเจ้าแม่ทับทิมบางมด โดยคณะกรรมการศาลเจ้า ศาลเจ้าแม่ทับทิมบางมดนะคะ เราบอกเลยว่าเป็นศาลที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ รวมถึงการจัดวางทำเลหรือฮวงจุ้ยนะคะ ได้เหมาะสมเป็นทิศทางนะคะสำหรับเทพเจ้าหรือเจ้าแม่ทับทิมค่ะ ท่านเดินผ่านเข้าออกบริเวณนี้นะคะ สังเกตประตูนะคะ ตรงกันทั้งหมด จนถึงซุ้มประตูริมคลองบางมดนั่นเองค่ะ และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของศาลเจ้าแม่ทับทิมบางมดค่ะ หากท่านสังเกตดีๆนะคะ เมื่อเราเดินเข้าไป ก็จะต้องพบกับประตูค่ะ มีด้วยกันถึง 5 ประตูเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตรงกับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ที่องค์ท่านประทับอยู่ทั้ง 3 องค์นะคะ ถ้าเราหันหน้าไปที่ประตูนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็น องค์เจ้าแม่ไข่มุกนะคะ ที่เป็นพี่สาวของเจ้าแม่ทับทิมค่ะ องค์กลางคือองค์เจ้าแม่ทับทิม และองค์ซ้ายนะคะก็คือองค์เจ้าแม่ไถ่หวา น้องสาวเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะทางศาลก็ได้มีการบูรณะปรับปรุงในส่วนของหลังคานะคะ เพื่อให้กลับมาสวยงามค่ะ สมพระเกียรติเทพเจ้าทุกๆองค์นะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ท่านใดได้มาไหว้สักการะที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นจุดที่สร้างบารมีได้เลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากเจี๊ยบสังเกตนะคะ จากป้ายชื่อ ผู้ที่ได้ทำการทนุบำรุงหรือบริจาคนะคะ ที่ดินหรือ ทนุบำรุงศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เห็นก็คือน่าจะเป็นเจ้าสัวเลยค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือเจ้าสัวของเซ็นทรัลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความสวยงามของศาลเจ้าแม่ทับทิมบางมดแห่งนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ รวมถึงอาจารย์ต้อมบุญบันเทิงค่ะ และก็หมวยรวมถึงท่านผู้ใหญ่ท่านอื่นๆนะคะ ที่เมตตาพาเราเข้าไปชมในวันนี้ค่ะ รวมถึงมีเรื่องตื่นเต้นให้เราได้ ตื่นเต้นตกใจและดีใจกันเลยทีเดียวค่ะ ยังไงเข้ามารับชมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่ากดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ